โจโจพยักหน้าอย่างงวงเงียก่อนจะหยิบยันกลับชาติไปเกิดออกมามาสิป้าหวังหนูจะส่งไปเกิดใหม่ เสี่ยวหวังรีบลุกขึ้นยืนทันทีไม่นานนักก็มีแสงสีขาวกลุ่มหนึ่งเข้ามาห่อหุ้มร่างวิญญาณของเธอเอาไว้ เธอไม่ได้มีท่าทีที่จะปฏิเสธแต่อย่างใดเพราะเธอรู้ว่าเมื่อชายชราหลี่ตกอยู่ในเงื้อมือของชายคนนั้นแล้วเขาจะต้องมีชีวิตไม่ต่างจากตายไปแล้วแน่ๆด้วยเหตุนี้เธอจึงไม่มีอะไรให้ต้องกังวลอีก เธอจึงไปเกิดใหม่ได้อย่างหมดห่วงสักที เพียงไม่กี่วินาทีร่างวิญญาณของเธอก็หายไป โจโจถลาลงไปนอนอีกครั้งมืออ้วนๆจับมุมผ้าห่มก่อนจะกลิ้งตัวไปข้างๆให้ผ้าห่มห่อตัวเหมือนดักแด้ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธอกลิ้งไปที่อยู่ปลายเตียงหนูน้อยลุกขึ้นด้วยความงุนงงเธอขยี้ตาพลางเอียงศีรษะครุ่นคิดเอ๊ะดูเหมือนว่าเมื่อคืนนี้จะมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นเลยนะ จริงสิป้าหวังบอกว่าจะขอไปเกิดใหม่แถมยังดูร้อนรนมากด้วยราวกับว่ามีสุนัขที่ดุร้ายกำลังไล่เธอจากด้านหลังอย่างไรอย่างนั้น แปลกมาก โจโจส่ายศีรษะและเธอก็ไม่คิดถึงเรื่องนี้อีก เธอรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าและวิ่งลงไปยังชั้นล่าง โจโจวันนี้ต้องไปโรงเรียนนะ ในตอนที่เธอลงไปถึงชั้นล่างฉินเป่ยก็เพิ่งจะถูกเสี่ยวหลานลากออกมาจากห้องนอนดวงตาของเขามีสีแดงก่ำไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเขาร้องไห้เพราะไม่ยอมไปโรงเรียนเหมือนทุกๆเช้า เมื่อเห็นโจโจกระโดดโลดเต้นลงมาอย่างไร้ความกังวลทันใดนั้นเขาก็ถูกความอิจฉาเข้าครอบงำในทันที เขาทนมองดูท่าทีที่สบายใจของโจโจไม่ได้จริงๆเขาจึงอดไม่ได้ที่จะพูดอย่างฉุนเฉียว โจโจพยักหน้าวันนี้หนูไม่มีธุระอะไรแล้ว เธอส่งแม่และป้าหวังไปเกิดหมดแล้ว ส่วนเรื่องของพี่สามก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ดังนั้นเธอจึงสามารถไปเรียนได้ตามปกติ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เธอเองก็ไม่ได้ไปโรงเรียนมาหลายวันแล้วและเธอก็คิดถึงโรงเรียนอยู่เหมือนกัน เธอหันไปถามเขาว่าพี่ห้าพี่เห็นเจ้าเด็กผอมบ้างหรือเปล่าช่วงนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อได้ยินเธอพูดแบบนี้และมองไปยังดวงตาที่ตื่นเต้นของเธอซึ่งดูไม่มีความเจ็บปวดที่จะต้องไปโรงเรียนเลยสักนิดฉินเป่ยก็รู้สึกได้ทันทีว่าเขาคิดผิดมันช่างน่าเบื่อและไม่สนุกเอาเสียเลย ในโลกนี้จะมีเด็กที่ไม่เกลียดการไปโรงเรียนได้อย่างไรกัน ฮือ เขาไม่อยากจะสนใจโจโจแล้ว เมื่อเห็นว่าเขาไม่ตอบโจโจจึงมองไปที่เขาด้วยความสงสัย เสี่ยวหลานจึงพูดขึ้นว่าไม่เป็นไรอย่าไปสนใจเขาเลยเขาก็ชอบเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้แหละ ทว่าโจโจกลับพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าเด็กๆไม่ควรเอาแต่ใจตนเองนะแบบนี้ต้องโดนตีหากยังเอาแต่ใจอยู่ก็ต้องตีซ้ำอีกสักสองที เสี่ยวหลานพยักหน้าอย่างเห็นด้วยใช่แล้วที่หนูพูดก็ฟังดูมีเหตุผลดีนะ เมื่อได้ยินบทสนทนาของพวกเธอฉินเป่ยก็ต้องถึงกับเขาอ่อนเขาหันไปมองโจโจก่อนจะร้องไห้โฮทันที ผมไม่อยากไปโรงเรียน เขาร้องให้เสียงดังราวกับว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม โจโจกระพริบตาเมื่อตระหนักได้ว่าตัวเองทำให้พี่ห้ากลัวจนร้องให้เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปกอดเขา พี่ห้าไม่ต้องกลัวนะหนูไม่ตีพี่ห้าหรอกหนูจะปกป้องพี่ห้าเองไม่ต้องกลัวที่โรงเรียนอนุบาลจะไม่มีใครมากล้ารังแกพี่ห้าอย่างแน่นอน ฉินเป่ยที่ร้องให้จนน้ำตาไหลเป็นทางก็ยิ่งร้องให้หนักกว่าเดิม คนที่กำลังรังแกเขาอยู่นั้นคือเธอต่างหาก